ห้างดังโคราชจัดงานวาเลนไทน์เอาใจคู่รักสายมูยกเทพเจ้าแห่งความรักพราหมณ์ฮินดูมาไว้บนห้างให้คู่รักบูชาวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์กันอย่างคึกคักอย่างเช่นที่บริเวณลานมอภาคชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชได้มีการจัดกิจกรรมวันวาเลนไทน์ในสโลแกนเดอะมอลล์โคราชมูเตเลิกขึ้นเพื่อเอาใจคู่รักสายมูโดยรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูศาสตร์พราหมณ์ฮินดูไว้ในงานเดียวเช่นองค์พระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่สุรัสวดีและพระแม่กาลีเป็นต้น เพื่อให้คู่รักได้บูชาเทพเจ้าแห่งความรักความสำเร็จซึ่งตามความเชื่อที่ว่าเมื่อได้บูชาเทพเจ้าเหล่านี้แล้วคนโสดจะพบรักส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วจะทำให้ความรักหวานชื่นยืนยาวตลอดไป โดยมีคู่รักชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาบูชาเทพเจ้าแห่งความรักในงานกันอย่างคึกคักซึ่งช่วงเช้าได้มีอาจารย์เพ็ญศิริพัฒน์เจริญเพชรกุลจากเทวสถานบ้านแม่ปริ้วคเนศผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดวงไพ่พรหมยานมาประกอบพิธีบวงสรวงเทพเจ้าและเบิกเนตรเปิดดวงรับทรัพย์ให้กับคู่รักที่มาร่วมงานทุกคู่นอกจากนี้คู่รักทุกคู่ที่นำทะเบียนสมรสปีใดก็ได้มาแสดงในช่วงพิธีบวงสรวง จะได้รับเทวรูปปกสนาราธาพระกฤษณะหนึ่งในเทพเจ้าฮินดูที่ผู้คนนิยมบูชาเป็นเทพแห่งความรักการปกครองการปกป้องดูแลและพระนางราธาเป็นหนึ่งในชายาที่พระกฤษณะรักที่สุดเสริมมงคลเริ่มต้นชีวิตคู่ให้ผู้ที่บูชาสุขสมหวังพร้อมกับบัตร ประกำนันจากเดอะมอลล์โคราชมูลค่า ห้าร้อย บาทเป็นของขวัญเนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์